จังหวัดพิจารณาจัดกิจกรรม และโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ การเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหาพื้นที่ เกิดความสมัคร
ในกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบสามรอบ
และแสดงอัตลักษณ์ของชาติไทย การเข้าใจพระราชกรณียกิจและพระราชเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา